โลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะผมนะ โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ BlueStacks ห้าจุดเจ็ด เวอร์ชันใหม่นะครับผมนะ ซึ่งปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะสำหรับอ่า BlueStacks ห้าจุดเจ็ด นะครับผมเป็นเวอร์ชัน อ่าจำยากอีกแล้วนะผม ห้าจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หกสี่ นั่นเองนะครับผมนะ แต่ของผมจะเป็นเอ่อ Pie หกสิบสี่ นะครับผม เพราะว่าผมชอบ Android เก้า นะครับผมนะอ่ะสำหรับใครที่ยังเล่น BlueStacks ห้า เวอร์ชัน ห้าจุดหก อยู่นะครับผม ตอนนี้มี ห้าจุดเจ็ด มาแล้วนะครับผมที่ออกมาเป็นทางการนะครับผมที่ไม่ได้หลุดออกมานะครับผมนะ แต่ว่าปล่อยออกมาให้ดาวน์โหลดและเล่นอย่างเป็นทางการนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นตรงที่เขาบอกว่ารองรับเกมที่เล่นด้วย UNREAL Engine สี่ นะครับผมนะ อ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเกม Free Fire หรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามันจะมีเกมที่แน่ๆ มันจะมีนวัตกรรม UNREAL Engine สี่ นะครับผมใน BlueStacks เวอร์ชันนี้นะครับผมนะ คือ ห้าจุดเจ็ด นั่นเองนะผมนะสำหรับใครที่ ยังเล่น ห้าจุดหก อยู่ แล้วก็คือ ห้าจุดหก เนี่ยมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะผม แต่ตอนเนี้ย ห้าจุดเจ็ด เนี่ยมาใหม่กว่านะครับผมนะสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้ช่องทางเว็บ BlueStacks เลยนะผม ไม่ก็โหลด MediaFire ช่องผมก็ได้เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะผมนะ อ่า ง่ายๆนะผมนะแหม มันก็ผมก็มองว่าปกตินะผมลื่นปกตินะผมนะ เพราะว่าส่วนตัวตอนนี้ผมก็จะเล่นเอ่อหลักๆก็ Free Fire Max นะทุกคนนะ เพราะว่า เอ็กซ์ แปดหก มันไม่มีนะผม ผมก็เลยเล่น Free Fire Max นะผม เพราะว่าผมเล่น Free Fire Max เนี่ยมันรู้สึกลื่นกว่า Free Fire ธรรมดานะทุกคนนะ ไม่รู้ทำไมนะผมนะ ผมเล่น Free Fire ธรรมดาเนี่ยโคตรกระตุกเลยนะผม แต่ว่า Free Fire Max เนี่ยผมไม่ค่อยจะกระตุกนะฮะ ก็กระตุกบ้าง แต่ว่าน้อยกว่าเยอะนะครับผมนะ แล้วก็เล่นลื่นเมาส์ไวกว่าเยอะนะผมเมาส์ smooth ด้วยนะครับผมนะ อ่ะสำหรับใครที่เอ่อเล่น BlueStacks ห้าเวอร์ชันใหม่อยู่แล้วเนี่ย ก็มาลอง ห้าจุดเจ็ด ดูนะครับผมนะ ส่วนตัวผมก็จะลองไปอย่างนี้นะผม ส่วนตัวผมก็ชอบเลยนะ เอาสุก เอาความรู้สึกจริงๆก็คือนุ่มนิ่มอ่ะทุกคน เนี่ยนุ่มนิ่มนะครับผมนะ ก็เล่นง่ายนะผม เนี่ยปกติเลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรแตกต่างนะครับผมนะ อืมยิงได้ปกติเลยครับผมนะ เห็นปะไม่ delay อะไรด้วยนะฮะ ยิงหัวได้นะผม จะต้องลองไปเอ่อเล่นดูนะครับผมนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ลองเล่นไปแล้วสักหน่อยหนึ่งในโซนนะครับผม แต่ยังไม่ได้เอ่อไปเล่นอะไรมากมาย แต่ผมว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรแหละ เนี่ยส่วนตัวผมก็ว่าลื่นเลยนะผมนะ เนี่ยเล่นง่ายนะผมนะ อ่ะใครก็ลองไปเล่นดูผมกับ ห้าจุดเจ็ด นะครับเวอร์ชันนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมจะทิ้งใส่ MediaFire ให้โหลดกันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เอ่อลิงก์เว็บ BlueStacks ลิงก์หลักนะทุกคนนะ อ่ะผมก็จะให้ดูนะครับผมมันเป็นเวอร์ชันนี้นะครับผมนะ ห้าจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หกสี่ อ่าแต่ว่าผมเล่น Pie หกสี่ เพราะว่าผมเล่น Free Fire Max นะผมสำหรับใครที่อยากเล่นแบบไหนก็เลือกโหลดเอานะผมนะแต่ผมจะทิ้งใส่ MediaFire เนี่ยเป็นเอ่อตัว BlueStacks ห้าเวอร์ชันนี้เลยครับผมอาแต่อาจไม่ใช่ Pie หกสี่ ถ้าใครอยากเล่น Pie หกสี่ ก็เอ่อดูคลิปเอ่อดูคำอธิบายใต้ลิงก์ผมเอานะผมใต้คลิปนะครับผมดูคำอธิบายใต้คลิปดีๆนะผมเดี๋ยวผมจะเขียนว่าวิธีโหลด พี หกสี่ นะผมแล้วก็เอ่อวิธีโหลด BlueStacks ห้าจุดเจ็ด ตัวนี้แบบปกตินะผมนะ ส่วนตัวผมเนี่ยที่ลองเล่นมาแล้วก็ถูกใจนะผมนะยังไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรมากมายก็คล้ายๆ ห้าจุดหก เลยนะผมสำหรับใครที่เล่น ห้าจุดหก อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้อ่าอัพมา ห้าจุดเจ็ด ได้เลยนะครับผมนะอ่าถ้าใครกลัวแบบไม่ชัวร์ก็ลบตัวเก่าออกไปแล้วก็ลงใหม่นะครับผมเพื่อความชัวร์แบบไม่มีบั๊กเบิกอะไรเงี้ยผมนะ มันก็เล่นปกติทุกคนผมว่าลื่นนะเอาจริง เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยตั้งแต่ไม่มี เอ็กซ์ แปดหก มาเนี่ยผมก็เล่นยากพอแรงแล้วนะครับผมนะแต่ Free Fire Max เนี่ยก็พอทำให้มันลื่นได้นะผมสำหรับ พี หกสี่ นะผมเพราะว่าผมเล่น พี หกสี่ นะผมผมเล่นอ่าเพราะว่าผมเล่น Free Fire Max นะครับผมนะอ่ะวันนี้ลิ้นพันกันรัวไปไหนก็ไม่รู้ผมก็แค่จะมาบอกแค่นี้ทุกคนนะสำหรับใครที่เล่น BlueStacks ห้าจุดหก อยู่แล้วตอนนี้มี ห้าจุดเจ็ด อัปเดตมาใหม่แล้วแล้วนะครับผมนะก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะผมนะใครจะโหลดในช่องผมก็ได้นะผมนะง่ายๆนะผม โอเคก็มาบอกแค่นี้แหละทุกคนนะก็ห่างหายไปนานพักนี้ก็อ่า หาอะไรเล่นไปเรื่อยนะผมไม่มีอะไรทำนะฮะ อืม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
You leave it behind, I'll be taking my time. You be saying you're mine when I'm alone with you.